สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่สามนะคะ ขณะนี้เป็นเวลาตีห้ากว่าๆแหละ คือปกติอยู่บ้านเราก็ไม่เคยตื่นเช้าขนาดนี้หรอก แต่ว่าวันนี้เรามาอยู่ที่หลวงพระบางนะคะ กิจกรรมที่เราต้องทำคือตักบาตรข้าวเหนียวจ้า พระเริ่มมาประมาณกี่โมงคะพี่
ห้าโมงครึ่ง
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 แกยังไม่มีใครมาเลยอะบรรยากาศแบบเงียบมาก อันนี้ชุดละเท่าไหร่คะ
สองหมื่นกีบ
พี่นั่งห่างจากฝรั่งหน่อยก็ได้ คือเขาสูบบุหรี่
เอออ่ะงานนี้
ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงใช่ไหมคะว่าพระจะเริ่มเดินออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ที่วัดอ่ะเขาจะตีระฆังเขาจะแบบส่งสัญญาณ ซึ่งจะเป็นสัญญาณบอกให้กับคนที่แบบมารอตักบาตรอะค่ะ เปิดคลิปกันตอนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์นี่แหละ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปวัดเชียงทองนะคะ ด้วยความที่แบบว่าเรามีเวลาน้อยด้วย เดี๋ยวต้องรีบเอามอเตอร์ไซค์ไปคืนเขาแล้ว สภาพอากาศวันนี้แบบไม่ค่อยดีเลยอะเพราะว่าอากาศครึ้มๆมันเหมือนฝนจะตกยังไงเราเราเราก็บอกไม่ถูกนะคะ ใกล้ถึงวัดเชียงทองแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปแล้วก็จะพาทุกคนไปเช็คอินที่นั่นกัน
This town's so lame, I'm feeling so wired. It's four A M, I'm not even tired. We're in your car, we can drive away. Oh yeah, yeah.
เราน่าจะขี่เลยทางมาแหละ เดี๋ยวเราต้องดูแมพแล้วก็ย้อนกลับไปนิดนึง วัดเชียงทอง ป้าคะเงินลาวหมดแล้วใช้เงินไทยได้ไหมคะ
แปดสิบบาท
แป๊บหนึ่ง บัตรค่าเข้านะคะสองหมื่นกีบทุกคนเราถึงวัดเชียงทองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในสวยมากเลยอะประติมากรรมที่เนี่ยดูดิมันแบบว่า คือเขาทำเหมือนเป็นงาน handmade อะเขาบอกว่าเป็นศิลปะที่สวยที่สุดเลยนะ ดิ
Listen to the midnight radio. Listen to the midnight radio. We can drive through the night. Sing
คนเริ่มมาเยอะแล้วนะคะ ได้ยินเสียงเขาพูดเหมือนเขาเป็นคนไทยแหละ เดี๋ยวเราต้องรีบไปถ่ายประตูโบสถ์กันก่อน เฮ้ยมีคนเขาถ่ายรูปอยู่พอดีเดี๋ยวเราให้เขาแบบถ่ายรูปให้ดีกว่า ไม่รู้ว่าเขาจะถ่ายให้เราหรือเปล่าเขามากับแฟนเขา โทษนะคะ จะรบกวนถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมอ่ะ ขอบคุณค่ะ เขาถ่ายรูปให้เราสวยมากเลยอ่ะ เราไปหาถ่ายมุมอื่นต่อ ว่าไปร้านกาแฟดี ร้านกาแฟไหม ต้องทำเวลา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านกาแฟนะคะ ที่พามาแวะเช็คอินกัน ร้านเนี้ยอยู่ห่างจากวัดเชียงทองอ่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ก็คือขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมานิดนึงเราก็เจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปสั่งอะไรกินแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็เอารถมอเตอร์ไซค์ไปคืนเขาแล้ว ไปค่ะ แกทริปหลวงพระบางอะเราต้องมีซ่อม คือสภาพอากาศคือแบบว่าเป็นอุปสรรคมากอะไม่ได้ไปไหนเลยอะคือเสียเวลาไปแบบค่อนข้างเยอะอะจริงเราต้องมาซ่อมที่นี่อะสามวันอะคือเรา list รายการไว้เยอะมากเลยนะว่าเราจะไปที่นี่อะไรเงี้ยแต่แบบเราก็ไปไหนไม่ได้เลยอะฝนตกเป็นชั่วโมงอะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสครั้งหน้าแบบถ้าเราจองตั๋วแบบของ airasia ได้ถูกๆอะเดี๋ยวเราจะกลับมาอีก ตอนนี้ก็รอกินอาหารเช้าของที่โรงแรมนะคะ เขามีให้เลือกไข่ดาว ออมเล็ต คือเราต้องเลือกแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง กินกินไปก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกินเพิ่มด้วย
To the midnight radio. Don't wanna wait all my life.
ขณะนี้เป็นเวลา สิบโมงครึ่งแล้วนะคะ ที่นี่เขาให้เราเช็คเอาท์ออกประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ซึ่งเราอะไปต่อรองกับเขาว่าขอเช็คเอาท์ late หน่อยได้ไหมคะ เพราะว่ากว่าจะขึ้นเครื่องกลับมันก็สี่โมงเย็น เขาก็แบบถามว่าเราอะจะออกช่วงเวลาประมาณกี่โมง เราก็เลยบอกว่าสักบ่ายโมงได้ไหม เขาบอกว่าบ่ายโมงไม่น่าจะทันนะ เพราะว่าเขาต้องแบบทำความสะอาดห้อง เราก็เลยบอกว่าเที่ยงครึ่งก็ได้ค่ะ เขาก็แบบบอกว่าสองร้อย เดี๋ยวเราพอมีเวลานิดหน่อยเราจะอาบน้ำเก็บเสื้อผ้าแล้วก็หาเดินแบบเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ขอไปทำภารกิจส่วนตัวก่อน ตอนนี้เราเช็คเอาท์ออกจากที่พักแล้วนะคะ สิบเอ็ดโมงครึ่ง เราฝากกระเป๋าไว้กับทางที่พักก่อน เราว่าเราจะไปร้านโจมาเบเกอรี่ แต่ว่ายังไม่รู้แผนที่เลยนะคะว่าโจมาอยู่ตรงไหน ก็ดูจากแผนที่แล้วประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เมตร เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันที่โจมาคาเฟ่ นี่เป็นบรรยากาศช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ เห็นเด็กนักเรียนเหมือนเลิกเรียนแล้วอะ ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า เส้นตรงนี้เป็นถนนเส้นหลักนะคะ กลางคืนก็จะมีถนนคนเดินที่เรามาเดินกันไปเมื่อคืน แม่บอกว่าอีก หกร้อย เมตรเราก็จะถึงโจมาเบเกอรี่แล้ว เช้านี้ก็ถือซะว่าเรามาเก็บตกตามสถานที่ต่ นะคะ หรือบางที่ที่แบบว่าเราเห็นกันแค่ตอนกลางคืนแล้วนะคะกลางวันเราก็จะมาไล่เก็บอีกทีนึง อีก สี่ร้อยห้าสิบ เมตร คือเราก็แวะของเราไปเรื่อยอะผ่านวัดตรงไหนก็แวะ ระหว่างทางที่จะถึงโจมาเนี่ย เจอวัดอะไรก็แวะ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 ถ่ายรูปไปก่อน อ๋อ ใช่ใช่ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ราชวัง นี่นี่เขาไม่ให้เข้าอ่ะ เนี่ยห้ามเดินทะลุผ่านใช่ไหม เข้าทางไหนอ่ะ เนี่ยอันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เราเห็นเมื่อคืน ใกล้จะถึงโจมาเบเกอรี่แล้ว ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร ตรงนี้ที่เรามาตักบาตรกันเมื่อเช้า เป็นร้านกาแฟ โอ้ เดี๋ยวเราต่อคิวซื้อน้ำกิน มีโกโก้ปั่นไหมคะ เอาโกโก้แก้วหนึ่งค่ะ ฮันนี่ค่ะ จ่ายเป็นเงินไทยได้ไหม เท่าไหร่คะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Joma Bakery Cafe เราสั่งน้ำแค่อย่างเดียวนะ โกโก้ ใส่วิปครีมด้วย สองหมื่นกีบ เออ ทำไมเขาไม่ให้หลอดเรามาเนาะ โอ้หลอดเราต้องไปหยิบเอง ที่นี่จะเป็นหลอดกระดาษไม่ใช่หลอดพลาสติก ใช้ได้ ก็ที่โจมาเนี่ยคงเป็นสถานที่สุดท้ายที่เราจะเช็คอินในวันนี้นะคะ ไม่ได้แบบไปหาที่อื่นแล้วแหละ เพราะว่าเวลาเราน้อยอ่ะ หมดเวลาแล้วอ่ะ มันยังมีอีกหลายสถานที่มากๆที่เรายังไม่ได้ไปไปเดินริมน้ำโขง เราก็จะมีร้านคาเฟ่เราเดินผ่านอะแต่ว่าเรายังไม่ได้แวะร้านหมูกระทะที่มันจะเป็นเหมือนแบบข้ามสะพานไม้ไปอะก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งอันนั้นอะคือบรรยากาศมันก็ดีเราก็ยังไม่ได้ไปหลายที่มากๆ ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาที่นี่อีก เอาละวันนี้จบทริปหลวงพระบางที่ร้านโจมาละกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องกลับไปที่ที่พักเราเพื่อที่จะเอากระเป๋าแล้วก็นั่งสกายแล็บไปที่สนามบินกัน เอาละค่ะ ตอนนี้เราออกมาจากร้านโจมาคาเฟ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปยังที่พักของเรา เพื่อที่จะไปเอากระเป๋า แล้วก็เดี๋ยวต้องเรียกสกายแล็บแบบด่วนๆจีๆเลย ไปที่สนามบินกัน โหงั้นไม่ไป สามหมื่น รับเงินไทยไหม รับเงินไทยด้วยใช่ไหม สามหมื่นนะ สกายหลับแล้ว เราต้องรู้จักต่อราคาเขานะ ใกล้สามหมื่นกีบสามสี่สิบสองร้อยยี่สิบบาท เป็นผู้หญิงต้องอดทน เขาไม่ยกกระเป๋าให้ต้องยกเอง อันนี้ร้อยยี่สิบค่ะ ถึงสนามบินแล้ว Let's go. สนามบินเงียบมากเลย airasia สวัสดีค่ะ
สบายดี ได้แล้วนะคะ เกตหมายเลขสามนะคะ อยู่ชั้นสองค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าตมกันก่อนเนาะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรอเวลาขึ้นเครื่องนะคะ เรากลับไฟล์สามโมงห้าสิบห้านาที เรามารอที่เกตสาม ขอบคุณที่ติดตามดูคลิปวิดีโอคลิปนี้จนจบนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอจบทริปหลวงพระบางไว้เพียงเท่านี้ แล้วไปเจอกันทริปหน้า จะไปที่ไหนต้องรอติดตามชมนะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย